สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรฐาค่ะ Channel นะคะ วันนี้นะคะรฐาก็มาพบกับ อ่า เอฟ ซี อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะรฐาก็จะพา อ่า ทุกๆท่านนะคะ ไปชมนะคะ อ่า Easy the Casino Resort นะคะ ที่อเมริกานะ คะ
Welcome to Casino.
มาเลยค่ะ เดินตามรฐามาเลยค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นทางเข้านะคะ ก็เดินมาดูนะคะ เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะลองเข้าไปรับชมได้เลยนะคะ อันนี้ก็กำลังเดินนะคะ เดิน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 นะคะ อันนี้ก็เป็น อ่า ทางเข้านะคะ ก็วันนี้นะคะก็ อ่า จะพามาชมนะคะ ดูนะคะว่าสถานที่ภายในนะคะ เป็นยังไงนะคะ สวยงามขนาดไหนนะคะ นี่มีเครื่องสแกนด้วยนะคะ แต่ส่วนมากก็ไม่เห็นใครจะสแกนเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดินมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ โอ้ เป็นไงคะ อันนี้ที่สหรัฐอเมริกานะคะ Casino Resort นะคะ โอ้ เป็นไงคะ เพื่อนๆ ตู้เกมเต็มเลยนะคะ นี่เป็นไงคะ เดินตามมาเลยค่ะ แล้วค่ะจะมาพาชม อ่า เรื่อยๆนะคะ โอ้ เป็นไงคะ บรรยากาศข้างใน น่าไปเที่ยวกันไหมคะ ถ้าใครๆนะคะ มีโอกาส อ่า เผื่อได้ไปเที่ยวที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็คือ อ่า ไปที่สถานที่นี้ได้เลยนะคะ ไปดูนะคะว่าเขา อ่า มีอะไรให้เราชมบ้างนะคะ ก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เกมนะคะ ออนไลน์นะคะ เต็มเลยค่ะ มีให้เราเลือกเล่นได้หลายอย่างเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครอยากจะเป็นหนี้ก็มาได้ <laughs> วันนี้ก็พาเดินชมมาเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นะคะ ก็พามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าบรรยากาศข้างในนะคะ มันเป็นยังไงบ้างนะคะ จะอลังการขนาดไหนนะคะ ก็ลองมาติดตามชมได้เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกท่านเห็นแล้วอยากมาไหมคะ <laughs> เราจะไปกันไหมคะ มากันนะคะ มาเที่ยวกันนะคะ ถ้าใครๆมีโอกาสได้มาเที่ยวสหรัฐอเมริกานะก็เชิญได้นะคะ โอ้ คนเริ่มเยอะเลยนะคะ วันนี้ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ประปรายนะคะ ก็พาเข้าไปชมสถานที่ด้านในนะคะ
Mm-hmm.
วันนี้ก็พามาเดินดูเรื่อยๆนะคะ เครียดจากการทำงานนะคะ หรือว่าเราอยากจะมาพักผ่อนสมองนะคะ ก็เชิญที่นี่ได้เลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งหาอะไรอร่อยๆกันนะคะ
Ah, I'm not sorry. I know.
เป็นไงคะข้างใน โอ้โฮ
I'm not I'm recording.
หรูหราหมาเห่ามากค่ะ
Just a little.
<laughs> โอเค แคชเชียร์นะคะ โอเค
You.
อันนี้ก็เป็นสถานที่นั่งทานอะไรเล่นๆนะคะ ชากาแฟอะไรก็ว่าไปนะคะ ของขบเคี้ยวนะคะ
Would you like some drink?
วันนี้นะคะก็
Oh, okay.
พาเพื่อนๆนะคะมาชมนะคะว่าที่นี่เขามีอะไรบ้างนะคะ
Okay.
น่าสนใจนะคะ ถ้าผ่านมาทางนี้นะคะ ก็เชิญแวะมาได้นะคะ แวะมาใช้เงินได้นะคะ <laughs> โอเค วันนี้รฐาก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่รับชมแล้วก็ติดตามรฐานะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ วันนี้รฐาก็คงจะต้องจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ